ทุกคน ที่ผมจะมารีวิวบ้านผมเลยเอ้ยห้องส่วนตัวผม เชื่อผมไหมล่ะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ห้องส่วนตัวผม เนี่ย น้องผม อยู่สบายครับ ห้องเนี้ย นี่ก็ห้องส่วนตัวผมอีกห้องนึง ห้องที่มีคอมนะ นะ รีวิวบ้านเนี่ยครับ รีวิวบ้าน ดูข้างนอก ดูข้างนอก นี่ โอ้แบบ สดชื่น ดู มีหมาด้วยครับ มีหมาด้วยเว้ย มีหมาด้วยเว้ยทุกคน ก็ประมาณนี้บ้านผม แบบ ใคร บ้านผมเหมือนจนดูสิคนจนไม่ อยู่แล้วครับ ดูเดี๋ยวผมรีวิวข้างนอกให้ดู ดู เนี่ยคนหล่อ นี่ข้างนอก ดูมีหมาด้วยเห็นปะ เนี่ยบ้านผม แค่นี้ครับ บ้านผม ไม่กว้าง แค่นี้แหละไอ้เหี้ยยึดแม่ง เนี่ยหมาผมแมวผม เนี่ยหมาแมว นี่ก็แมว แมวผมเองอะ ทำไมอะ แค่นี้แหละ ไว้เจอกันในน้อง